พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยตรัสสอนสมณเณรราหุล ถึงสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำว่า สิ่งใดที่ทำไปแล้ว ร้อนเขา ร้อนเรา สิ่งนั้นไม่ควรทำสิ่งใดที่ ร้อนเขาแต่เย็นเราน่ะก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ คือพอไป ตึบเขาแล้วเราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ควร ไอ้นั่นมันร้อนเขาเย็นเรา สิ่งใดที่เย็นเขา แต่ร้อนเรา สิ่งนั้นก็ไม่ควรทำ มีเงินนิดเดียวว่าให้เขายืมไปเนี่ย พอเขาทุกข์มาเขาสบายใจก็ได้เงิน แต่เราทุกข์ใจเอาดัน เงินไม่มีนี่ แล้วก็ทวงหนี้ไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าสิ่งใดทำแล้วเย็นทั้งเขาเย็นทั้งเราสิ่งนั้นจึงควรทำการชกมวยถ้าพิจารณาโดยผิวเผิน ชาวโลกก็จะถือว่าเป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ผู้ดูรู้สึกมันในอารมณ์ ในการที่ได้เชียร์ทั้งสองฝ่ายชกต่อยกัน การชกมวย ได้รับความนิยม จนบางประเทศถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติ หรือให้การยกย่องว่า เป็นศิลปะแขนงหนึ่งเลยทีเดียว แต่ถ้ามองในแง่มุมของกฎแห่งกรรมแล้ว การชกมวย ย่อมนำมาซึ่งความเศร้าหมอง และความเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นในภายหลัง นี่เรากำลังเรียนเรื่องกฎแห่งกรรมนะจ๊ะ ในแง่ของกฎแห่งกรรม ผู้ที่ต้องมาเป็นนักมวย ชกต่อยทำร้ายกันบนเวทีนั้น ต้องมีกรรมหรือเศษกรรม จึงทำให้มีความยินดี หรือจำยอมที่ต้องมาทำร้ายกันให้ผู้อื่นดู เพื่อความสนุกสนานหรือเพื่อการพนัน บุพกรรมของนักมวยนั้น เนื่องมาจากสาเหตุหลายประการ เช่นนักมวยบางท่านในอดีต ทำทานมาน้อย ชาตินี้จึงไม่รู้จะเลือกอาชีพอะไร จำต้องมาชกมวยเพื่อหาเลี้ยงชีพ บางพวกมีฐานะดี แต่สมัครใจชกมวย เพราะอดีตเป็นคนชอบทุบตีทำร้ายผู้อื่น หรือยินดีที่เห็นผู้อื่นถูกทำร้าย เช่นพวกชอบเชียร์มวย คือการยินดีที่เห็นผู้อื่นถูกทำร้าย ในชาตินี้จึงยินดีที่จะประกอบอาชีพนี้หรือเป็นนักกีฬาประเภทนี้ บางคนเคยชินกับการถูกทำร้ายในอบาย เช่นเคยถูกทันทรมานในนรกในขุมปาณาติบาต มาเป็นเวลานาน เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็มีเชื้อโทสะจริตติดมา จนต้องหาทางระบายออกอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยการทำร้ายเขา หรือยินดีในการถูกเขาทำร้าย บางพวกก็เป็นคู่เวรกันมา เหมือนพังพรกับงูเห่า มีนิสัยผูกอาฆาต แม้ไม่รู้จักกันมาก่อน กรรมก็ดึงดูดให้มาห้ามหันใช้กำปั้นทำร้ายกันเหมือนกับโกรธกันมาหลายชาติ บางพวกก็มีเศษกรรม ในการนำสัตว์มาต่อสู้กันเพื่อความสนุกสนานและการพนัน เช่น การเอาปลามากัดกัน เอาหมามากัดกัน เอาวัวมาชนกัน เอาไก่มาตีกันเป็นต้น บางพวกไม่ได้นำสัตว์มาตีเอง แต่ไปดูการต่อสู้นั้นเพื่อเล่นพนันอย่างเดียว ก็มีโอกาสพิเศษกรรมมาเป็นนักมวยได้ บุคคลทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อผลกรรมหรือเศษกรรมบีบคั้น จึงทำให้ต้องมามีอาชีพชกมวยซึ่งเป็นการเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น นี่ยังไม่หมดหรอกนะแค่ยกมาเป็น sample ทางมาแห่งการเป็นนักมวย นอกจากนั้นยังมีโทษในปัจจุบันอีกหลายประการเช่น สำหรับตัวผู้ชก ในขณะชก จิตจะเศร้าหมองแต่ไม่ด้วยกิเลสตระกูลโทสะ เพราะใจคิดมุ่งแต่จะทำร้ายคู่ต่อสู้ให้บาดเจ็บมากที่สุด หรือจนกระทั่งน็อกเอาท์ บางพวกก็จิตเศร้าหมองเพราะกิเลสตระกูลโลภะเมื่อกี้ตระกูลโทสะนะ อยากจะได้เงินรางวัล จึงพยายามทำร้ายคู่ต่อสู้ให้มากที่สุดเพื่อหวังชัยชนะ แต่ทั้งหมดล้วนเศร้าหมองด้วยกิเลสตระกูลโมหะเป็นพื้นฐานผสมกันไป จึงไม่สามารถแยกแยะออกว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อันไหนสมองอันไหนผ่องใส และยังส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวเมื่ออายุมากขึ้นจะทำให้เป็นโรคความจำเสื่อมและโรคประสาทเสื่อม จนถึงขั้นเป็นอัมพาต พิการจนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ดังมีตัวอย่างให้เห็นมากมายในปัจจุบัน บางพวกก็ถูกทำร้ายจนกระทั่งตายคาเวทีไปเลยก็มี ส่วนโทษของพวกคนดู จะดูมวยตู้หรือไปดูที่เวทีก็ตาม นอกจากจะมีกรรมในการอนุโมทนาบาปคือ ยินดีที่เขาทำร้ายกันแล้ว ยังมีการเล่นพนันติดปลายนวมเพื่อความสะใจ บางคนก็เล่นพนันจนหมดเนื้อหมดตัว ทำให้มีการก่อเวรอื่นๆติดตามมาอีกมากมาย เช่น พวกที่หมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ไปลักและขโมยน้อย หรือจนกระทั่งก่ออาชญากรรมร้ายแรง เพื่อให้ได้เงินมาเล่นพนันมวยต่อ ผีพนันเข้าสิงแล้ว บางพวกเล่นพนันไม่มากแต่มวยที่ตนเองพนันกับแพ้ จึงผูกอาฆาต คิดว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นโกงโดยจ้างนักมวยฝ่ายตนเองล้ม จึงจ้างนักเลงตามมาฆ่าฝ่ายตรงกันข้ามจนถึงแก่ความตายก็มี บางพวกก็ติดนิสัยชอบทำร้ายร่างกาย เมื่อเลิกจากสนามมวยกลับไปถึงบ้าน พอภรรยาพูดผิดหูก็ทุบตีทำร้าย จนทำให้ครอบครัวเนี่ยเดือดร้อน ลูกๆก็ขาดความอบอุ่นกลายเป็นเด็กมีปัญหาและก็ติดนิสัยก้าวร้าว จนเป็นปัญหาสังคมลูกโซ่ไม่รู้จักหมดสิ้น ส่วนสมบัติที่ได้จากการประกอบอาชีพนักมวย ส่วนมากเป็นสมบัติที่ร้อนมักจะอยู่กับบุคคลนั้นได้ไม่นาน ต้องหมดไปในเรื่องต่างๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางพวกเมื่อไม่ได้เป็นนักมวยแล้วก็จะไปประกอบอาชีพอย่างอื่นเช่น ไปเป็นนักเลงคุ้มบ่อน เป็นลูกน้องเจ้าพ่อมาเฟียจนต้องเข้าไปอยู่ในวงจรการฆ่าคนอีก บางพวกก็ไปรับจ้างทวงหนี้แต่เขาไม่ให้ก็ทำร้ายเขาบ้าง ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน แต่ก็มีความเสี่ยงต่อการไปอยู่ในวงจรดังกล่าว ซึ่งจะทำให้ใจเศร้าหมอง เวลาที่คนเราทำการเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตก็จะปะปนไปด้วยความ โกรธความโลภความหลง เห็นไหมกิเลสสามตระกูลนั่นแหละ ถ้าปนไปด้วยความโกรธจะส่งผลให้ไปเกิดในนรก ถ้าปนไปด้วยความโลภ ก็จะส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกาย ถ้าปนไปด้วยความหลงก็จะส่งผลให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ประเภทของกรรมที่ส่งผลของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวงการมวย สามารถจำแนกตามกลุ่มบุคคลดังต่อไปนี้ 1. นักมวย 2. คนเชียร์ 3. คนเชียร์และเล่นการพนัน 4. เจ้ามือ 5. โปรโมเตอร์ผู้จัด 6. กรรมการและผู้เกี่ยวข้องอื่นๆ ทั้งหมดนี้เมื่อเวลาก่อนตายจิตจะเศร้าหมอง เช่น นักมวยจะเห็นกรรมนิมิตที่มีอารมณ์เศร้าหมอง ที่เกิดจากโทสะเกิดขึ้น ตอนชกมวยมีโทสะที่จะชกคู่ต่อสู้ให้บาดเจ็บ หรือเมื่อถูกคู่ต่อสู้ชกแล้ว ก็เกิดความแค้นอยากที่จะชกคืน ถ้ามีบุญปนโทสะก็จะเกิดเป็นยักษ์ แต่ถ้าไม่ได้ทำบุญมีแต่กรรมชกมวยและเล่นพนัน คตินิมิตก็จะดำมืด ถูกดูดไปอยู่มหานรกขุมหก ถ้าทำร้ายร่างกายหรือเคยฆ่าคนตาย ก็จะไปอยู่มหานรกขุมหนึ่งก่อน เมื่อเกิดเป็นสัตว์นรก นายนิรยาบาลก็จะบังเกิดขึ้น โดยวิบากกรรมของตัว และในมือก็จะสวมนวมเหล็กในแบบต่างๆเช่น นวมเหล็กร้อน นวมเหล็กหนาม และนวมเหล็กหนามคล้ายสนับมือ จากนั้นนายนิรยาบาลก็จะช่วยกันจับตรึงร่างของสัตว์นรก แล้วก็ซ้อมสัตว์นรกด้วยนวมเหล็ก สัตว์นรกถูกต่อยด้วยนวมเหล็กจนร่างกายแหลกแล้วแป๋ว เจ็บปวดทรมานแล้วก็ตายในที่สุด นวมเหล็กนะ คนเชียร์และเล่นพนันมวย ก่อนตายก็จะเห็นภาพที่ตนเองเล่นพนันและเชียร์ ทำให้ไปเกิดในมหานรกขุมหก จะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดอยู่รอบๆเวทีเหล็กร้อนที่มีเปลวไฟสีดำลุกโชน สัตว์นรกเหล่านั้นต้องเต้นและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด คล้ายเสียงเชียร์มวย เพราะถูกไฟนรกเผาไหม้ ส่วนบนเวทีมวยก็จะเป็นเหล็กสีดำร้อน เราจะมีนายนิรยาบาลคอยดึงร่างของสัตว์นรกขึ้นมา เป็นคู่ต่อสู้ของตนบนเวที ซึ่งจะมีมากมายหลายคู่ เมื่อซ้อมสัตว์นรกจนแหลกเหลวแล้ว ก็จะถูกจับโยนลงมาด้านล่างซึ่งเป็นแผ่นเหล็กร้อนและก็มีเปลวเพลิงสีดำ ทรมานมาก จากนั้นนายนิรยาบาลก็จะนำสัตว์นรกตัวใหม่ขึ้นไป วนเวียนเช่นนี้เป็นเวลายาวนานทีเดียว 50,000 ล้านล้านปีมนุษย์ บางคนนอกจากเชียร์และเล่นการพนันแล้ว เมื่อแพ้ก็ยังจ้างคนไปฆ่านักมวยที่ชกแพ้เพราะเกิดความเครียดแค้นในใจ ก่อนตายก็จะเห็นภาพเหล่านี้เป็นกรรมนิมิตจึงทำให้ไปบังเกิดในมหานรกขุมหนึ่ง เมื่อเกิดในมหานรกขุมหนึ่งก็จะโดนนายนิรยาบาลรุมทำร้ายด้วยวิธีการต่างๆเช่นผู้ที่จ้างมือปืนไปยิงเขาตายก็จะถูกนายนิรยาบาล รุมยิงด้วยอาวุธปืนหรือถ้าจ้างฆ่าด้วยอาวุธอย่างอื่นเช่นมีด ก็จะถูกนายนิรยาบาลรุมฟันและแทงด้วยมีด ผู้จัดการชกมวยคือโปรโมเตอร์บางรายที่เสียผลประโยชน์จากการจัด ก็จะจ้างวานฆ่าคู่แข่ง เมื่อตายก็จะไปบังเกิดในมหานรกขุมหนึ่ง จะถูกนายนิรยาบาลทรมานโดยวิธีเดียวกันกับที่เคยสั่งฆ่าเขาไว้เช่นถูกยิงถูกแทงเป็นต้น เจ้ามือพนันมวยก่อนตายจะเห็นภาพของการเล่นพนันมวย ใจเลยเศร้าหมอง ไปบังเกิดขึ้นกลางเวทีมวยจะเป็นเวทีเหล็กร้อนในมหานรกขุมหกทันที เห็นไหมใช่ว่าผูกพันกับสิ่งใด มีอะไรเป็นกรรมนิมิตคตินิมิตมันก็จะดูดขึ้นไปอย่างนั้นแหละ มันจะมีภพภูมิมารองรับ เพราะฉะนั้นใครที่มีความคิดว่าเอา สวรรค์มาล่อนรกมาขู่แล้วก็ เลิกคิดซะ จะเชื่อตอนเป็นหรือจะเห็นตอนตาย
เชื่อตอนเป็น
จ้ะ ต้องเตรียมให้ดีทีเดียวการเชื่อไว้นี่ไม่เสียหาย แต่ไม่เชื่อเสียหายอันตรายทีเดียว ถ้าเชื่อก็จะทำให้เกิดหิริโอตตัปปะ ละอายต่อการทำบาปและกลัวเกรงกลัวต่อผลของบาป กลัวจะไปตกมหานรก อบายภูมิต่างๆ จากนั้นก็จะมีเหรียญและธนบัตรที่เป็นแผ่นเหล็กร้อนทั้งแหลมและคมตกใส่ร่างสัตว์นรกจนตาย เป็นเช่นนี้อยู่อย่างยาวนานเห็นไหมเงินได้มาทาง มิจฉาชีวะก็จะเป็นอย่างนี้ กรรมการ ทำไมได้ตัดสินด้วยความลำเอียง เช่นเป็นคนติดสินบนให้อีกฝ่ายแพ้ เพียงแค่มีจิตยินดีในการทำร้ายกันของนักมวย ชก เขาจะไปชกก็ชกเนี่ย บอกเขาชกกันเนี่ย มีจิตยินดี และไม่ได้ทำบาปอย่างอื่นๆเพิ่มเติมก็จะไปเกิดเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก เห็นไหมจ๊ะ นี่นะ ช่องนี้ช่องเดียว
DMC.
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.
เมื่อกรรมเริ่มเบาบางลงจากมหานรก จะวิ่งหนีทะลุกำแพงเหล็กเข้าสู่อุสธนรกขุมบริวาร พวกที่เป็นนักมวยจะถูกนายนิรยาบาลรุมซ้อมด้วยนวมเหล็ก ได้รับความเจ็บปวดทรมานจนตาย เมื่อบังเกิดขึ้นใหม่ก็จะวิ่งหนีแต่ก็จะถูกเจ้าหน้าที่รุมซ้อมเช่นนี้ ตายเกิดตายเกิดเป็นระยะเวลายาวนาน ผู้ที่เชียร์มวยและเล่นพนันมวยกรรมเบาบางจากมหานรก ก็จะวิ่งเข้าสู่อุสธนรกขุมหก ก็จะถูกเจ้าหน้าที่รุมซ้อมด้วยนวมเหล็กร้อน สลับกับถูกเหรียญและธนบัตรเหล็กร้อนตกใส่ร่างเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส ผู้ที่เชียร์มวยเล่นพนันมวยและจ้างฆ่านักมวยที่ชกแพ้ กรรมเบาบางจากมหานรกก็จะวิ่งเข้าสู่อุสธนรกถูกเจ้าหน้าที่รุมซ้อมด้วยนวมเหล็กร้อนจนตาย เมื่อเกิดขึ้นมาอีกก็จะพยายามวิ่งหนีแต่ก็จะถูกเหรียญและธนบัตรเหล็กร้อนตกใส่ร่าง ทุกข์ทรมานจนตาย และเมื่อบังเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะถูกนายนิรยาบาลรุมทำร้ายด้วยอาวุธต่างๆเหมือนกับที่ตนเองเคยจ้างฆ่าเขาตอนเป็นมนุษย์ ผู้จัดหรือโปรโมเตอร์เมื่อวิ่งเข้าไปสู่สัตว์นรก ก็จะมีเวทีเหล็กร้อนผุดขึ้นล้อมตัวสัตว์นรกเอาไว้ เจ้าหน้าที่ที่เกิดขึ้น และซ้อมสัตว์นรกจนตายกลางบนเวทีเหล็กร้อน ที่จริงทั้งเจ้าของนิตยสารเอ่ยโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรอีกนะนี่ยังไม่ครบวงจรนั่นเนี่ย เมื่อเกิดขึ้นมาก็จะวิ่งต่อไป เหรียญเหล็กและธนบัตรเหล็กร้อนก็จะตกใส่ร่างของสัตว์นรกเจ็บปวดทรมานจนตาย เจ้ามือพนันมวยเมื่อเข้าสู่สถานนรกก็จะมีเหรียญและธนบัตรเหล็กร้อนทั้งแหลมและคม ตกใส่ร่างได้รับความทุกข์ทรมานจนตาย จากนั้นเมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะถูกนายนิรยาบาลรุมซ้อม ด้วยนวมเหล็กร้อนจนตายอีกเป็นระยะเวลายาวนาน เมื่อหมดกรรมจากอุสธนรกแล้ว เหล่าสัตว์นรกก็จะวิ่งมาสู่ยมโลก เหล่าเจ้าหน้าที่ก็จะยืนรอจับสัตว์นรกอยู่หน้ายมโลก เมื่อจับตัวสัตว์นรกได้แล้วก็จะนำเข้าสู่ยมโลก เจ้าหน้าที่จะนำตัวสัตว์นรกไปที่หน้าบัลลังก์ของพญายมราช เนื่องจากสัตว์นรกยังไม่หมดกรรม ภาพบาปกรรมที่สัตว์นรกทำจึงปรากฏขึ้น พญายมยังสั่งให้จับตัวสัตว์นรกไปรับกรรมต่อในยมโลก สถานที่ทรมานสัตว์นรกในยมโลกจะเป็นลานกว้างแบ่งเป็น3ชั้น มีสัตว์นรกยืนล้อมเป็นรูปสี่เหลี่ยมในชั้นที่หนึ่งคล้ายเวทีมวย จากนั้นชั้นที่สองก็จะเป็นไฟที่ลุกโชนล้อมเหล่าสัตว์นรกเอาไว้ ชั้นที่สามจะมีเจ้าหน้าที่ยมโลกยืนล้อมไว้อีก เจ้าหน้าที่เหล่านั้น จะสวมนวมเหล็กร้อนซึ่งมีรูปแบบต่างๆเช่น นวมเหล็กที่มีหนามคล้ายสนับมือ หรือนวมเหล็กที่มีไฟลุกโชนเป็นต้น ในยมโลกจะไฟสีไม่ดำจะสีอย่างนี้นะ ถ้าสัตว์นรกวิ่งหนีจากด้านในออกมาก็จะถูกเจ้าหน้าที่เหล่านี้ซ้อม แล้วก็จับโยนเข้าไปข้างในอีกเหมือนเดิมสัตว์นรกจึงไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้เลย ส่วนตรงกลางลานสี่เหลี่ยมนั้น จะมีเจ้าหน้าที่ คอยจับสัตว์นรกออกมาชกกันเป็นคู่ๆแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำในแต่ละคู่หนึ่งตน ซึ่งอดีตของเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็คือกรรมการผู้ตัดสินมวยและอดีตกองเชียร์นั่นเอง ก็เขาไม่ทะเลาะกันก็บอกเขาทะเลาะกันเนี่ยชก ชกเงี้ย พอเขากอดกันแน่นๆเพื่อแสดงความรักกันบอกแยก พอเขาแยกไปทำตามคำสั่งก็บอกให้เขาชกตกลงไม่รู้จะเอาไงแน่ก็ลังเลอยู่งั้นเนี่ยเป็นกรรมการ เมื่อสัตว์นรกถูกจับออกมาก็จะมีนวมหนามปรากฏขึ้น จากนั้นก็จะชกกันได้รับความเจ็บปวดทรมานจนตาย ถ้าเป็นอดีตนักมวยก็จะชกกันใช้เวลานานกว่าและเจ็บปวดทรมานมากกว่า แต่ถ้าเป็นกองเชียร์ที่เล่นพนันมวยก็จะใช้เวลาในการชกกันน้อยกว่า เจ็บปวดทรมานน้อยกว่า ส่วนผู้จัดการชกมวยหรือโปรโมเตอร์ ก็จะได้รับกรรมเช่นเดียวกับนักมวยและกองเชียร์ที่เล่นการพนัน แต่ถ้ามีกรรมเคยสั่งฆ่าคนตายก็จะต้องไปโดนเจ้าหน้าที่ใช้อาวุธเช่นเดียวกับที่เคยใช้ฆ่าเขาตาย ทรมานสัตว์นรกจนตายเป็นเวลายาวนาน เจ้ามือพนันมวยนอกจากจะโดนทรมานที่ยมโลกขุมหก และถ้าหากมีกรรมฆ่าคนตายก็จะต้องไปโดนทรมาน ในยมโลกขุมหนึ่งด้วย โดนหลายขุม ถ้าโดนย่างสามขุมแสดงกรรมมาก ย่างขุมที่หนึ่งย่างขุมที่สองย่างขุมที่สามร้อนทั้งสามขุม จะถูกทรมานโดยเจ้าหน้าที่จะบังคับให้กินเหรียญและธนบัตรเหล็กร้อน ถ้ากินช้าหรือไม่ยอมกิน ก็จะถูกเจ้าหน้าที่ชกด้วยนวมเหล็กร้อนเจ็บปวดทรมานอย่างหนัก อยากได้เงินหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ให้กินเลย สัตว์นรกจะถูกบังคับให้กินเหรียญและธนบัตรเหล็กจนเต็มท้องจนกว่าจะท้องแตกตาย เมื่อพ้นกรรมจากยมโลกพวกสัตว์นรกพวกที่มีกรรมเกิดจากกิเลสตระกูลโลภะส่งผลต่อ ก็จะไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกาย ซึ่งส่วนใหญ่คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพนันนั่นเอง เมื่อมาเป็นเปรตก็จะมีนวมเหล็กขนาดใหญ่ ทวงมือทั้งสองข้างเอาไว้ จะไปไหนก็ต้องลากนวมเหล็กไปด้วย บางพวกที่ล้มมวยเพราะอยากได้เงิน นอกจากจะมีมือใหญ่โตแล้ว ในท้องก็จะมีเหรียญเหล็กร้อนเกิดขึ้น จนท้องป่องได้รับทุกข์ทรมาน ส่วนเจ้ามือเมื่อมาเป็นเปรต ในท้องก็จะมีเหรียญเกิดขึ้นจนท้องใหญ่โตมาก และมือทั้งสองข้างยังมีนวมเหล็กถ่วงไว้อีก ลักษณะคล้ายอย่างเงี้ย พวกเจ้ามือที่สั่งฆ่าคู่แข่งก็จะมี นวมเหล็กถ่วงมือ และอาวุธเหล็กร้อนในรูปแบบต่างๆเหมือนอาวุธที่เคยใช้ฆ่าเขา ที่ใช้ฆ่าเขาตายตกใส่ร่างอยู่ตลอดเวลา ผู้จัดการชกมวยหรือโปรโมเตอร์ที่มีความโลภในทางที่ผิด ก็จะเป็นเปรตที่มีหลายมือ ในแต่ละมือก็จะมีนวมเหล็กถ่วงมือเอาไว้ทุกข์ทรมานอย่างนี้เป็นเวลายาวนาน เมื่อหมดกรรมจากเปรตด้วยเศษกรรมของกิเลสตระกูลโมหะ จึงทำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เนี่ยที่ว่าสัตว์เกิดมาให้มนุษย์กินเนี่ยดูก็แล้วกันว่าสัตว์มาจากอะไร ถ้ากรรมในกิเลสตระกูลโมหะนั้น เจือไปด้วยโทสะก็จะไปเกิดเป็นสัตว์กินเนื้อ เช่นเสือสิงห์ ที่ต้องมีการต่อสู้และกินซึ่งกันและกันอีกเป็นต้น กิเลสสามตระกูลทั้งนั้นน่ะ ผสมกัน ถ้าเจือด้วยราคะก็จะไปเกิดเป็นสัตว์กินเนื้อที่อยู่ในน้ำ เช่นปลาฉลาม ปลาปิรันย่าปลาชะโดเป็นต้น มันมีวิบากทั้งนั้นแหละสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ถ้ามีกรรมจองเวรกันก็จะทำให้มีวิบากกรรม วนเวียนเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน จนบางครั้งยากที่จะพ้นจากวงจรของสัตว์เดรัจฉานได้ คือจากสัตว์นั้นเป็นสัตว์นี้โอวนกันอยู่งั้นน่ะ แล้วก็ไปฆ่ากันเอาวนกันอีก ผัดกันฆ่า เมื่อเกิดเป็นสัตว์ก็จะถูกเขาจับมาทำร้ายกันเช่นไก่ชนวัวชนปลากัด หรือเกิดเป็นสุนัขที่เขาเลี้ยงเอาไว้กัดกันเป็นต้น เมื่อกรรมเริ่มเบาบางลงก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างพิกลพิการ หรือมีอายุขัยสั้น และมีโรคภัยมาก เพราะเหตุต่างๆเช่นประสบอุบัติเหตุเป็นต้น และเกิดในแวดวงของคนพาล ทำให้กลับสู่วงจรเดิมอีก เช่นเป็นนักเลงที่ชอบทำร้ายผู้อื่น หรือเกิดเป็นมนุษย์ที่ต้องต่อสู้กันเป็นเกมกีฬาเช่นเป็นนักมวย ในที่สุดก็จะกลับมาสู่วงจรเดิมอีกไม่รู้จักจบสิ้น นี่แหละจ้ะที่เราต้องเทิดทูนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ เพราะท่านอบรมสั่งสอน ถึง เหตุที่มาเป็นผลอย่างนี้หรือผลนี้เกิดมาจากเหตุอย่างไรและจะ แก้วิบากกรรมนี้จะต้องไปดับเหตุอย่างไรท่านบอกไว้หมด จะเห็นได้ว่าบาปกรรมทั้งหลายที่ดูเหมือนเล็กน้อย ก็จะทำให้เป็นเหตุที่ต้องทำให้ก่อกรรมมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนไม้ขีดหนึ่งก้านที่พร้อมจะเผาเมืองได้ทั้งเมือง ดังนั้นสิ่งใดที่ทำแล้วร้อนทั้งเขาร้อนทั้งเรา สิ่งที่ทำแล้วร้อนเขาเย็นเรา หรือทำแล้วเย็นเขาร้อนเรา จึงไม่ควรที่จะกระทำ ควรทำแต่สิ่งที่เย็นเขาเย็นเราแต่เพียงอย่างเดียว นี่คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจ้า มินิซีรีส์ เรื่องของนักมวยก็จบด้วยประการฉนี้จ้า